นี้วันที่ 5 พฤษภานะครับ 2565 นะครับ ก็จะมีของมาลงที่ร้านพัฒนาภัณฑ์อีกเช่นเดิมนะครับ แล้วก็มีของ มาลงหลายแบบหลายยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวมาเชิญชมได้เลยครับ ครับ ก็จะเห็นเป็นรองเท้าคีโต้นะครับเพิ่งมาลงใหม่เลยครับ เติมของกันทุกวันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น AH61 นะครับ สีดำนะครับ สวยงาม สีดำครับ ตัวนี้มีตั้งแต่เบอร์ 36 นะครับ ไปจนถึงเบอร์ 45 นะครับ แล้วก็เป็นสีต่อไปนะครับ เป็น AH81 ครับ ก็จะเป็นสีดำขาวครับ เบอร์ก็ 36 ถึง 81 เช่นเดียวกันครับ อันดับถัดไปก็จะเป็นสีกรมแดง แล้วก็สี อันนี้เป็นไซส์ใหญ่พิเศษนะครับ ไซส์ 45 ครับ สำหรับคนที่เท้าใหญ่ๆ สามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ร้านหรือเข้ามาดูที่ร้านได้เลยครับ แล้วก็จะเป็นรองเท้า gambol นะครับ รหัส 11267 อันนี้เป็นรุ่น มาตรฐานรุ่นฮิต ของ gambol ขายได้ตลอดนะครับ ก็จะมีมาเพิ่มเติมเป็นสีกรม สีดำ สีน้ำตาลนะครับ มาเติมสำหรับเบอร์ที่ขาด ตัวนี้ก็มีตั้งแต่เบอร์ 33 ถึง เบอร์ 36 ถึงเบอร์ 46 นะครับ แล้วก็จะมีไซส์เด็กด้วยนะครับ แวะมาชมได้เลย ไซส์เด็กก็มีตั้งแต่ไซส์ 31 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีรองเท้า Puppa นะครับ รองเท้า Puppa มาทั้งหมด 30 โหลครับ อันนี้เป็นบางส่วนนะครับ บางส่วนเก็บไปแล้ว ก็จะมีสีดำพื้นฐานเลย แล้วก็จะมีเป็นสีต่างๆนะครับ ก็มี สีชมพู สีน้ำเงิน สีเขียว สีเทา สีส้ม สีน้ำตาลนะครับ แล้วก็สีชมพูเข้มนะครับ ก็จะมีทั้งสีอ่อนสีเข้มมาให้เลือกซื้อกันได้เลยครับ ยังไม่หมดนะครับ เพิ่งมาลงสดๆร้อนๆเลย รอบนี้ก็จะเป็น 31T15 นะครับของเรา
ของแอดดา
เป็นของแอดด้าครับวันนี้
วันผลิต 26 เดือน 4 นะครับ 2565 นะครับ ของผลิตใหม่ๆเลย
ตอนนี้มีตั้งแต่เบอร์
เบอร์4ถึงเบอร์9
เบอร์4ถึง9ครับ
36ถึง43
เบอร์4ถึง9นะครับ แล้วตอนนี้ก็จะเป็น แอดด้าหนีบครับ รุ่นนี้ขายดีมากเลย
ตัวใครดีเลย
ต้องเติมตลอดเลยครับ ของขาดไปช่วงหนึ่งเพราะว่าขายดีจนบริษัทผลิตไม่ทันเลยครับแอดด้ารุ่นนี้ จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีสีอื่นอีกนะครับ ทางร้าน
จะมี
สามารถมาเลือกชมได้
ตัวนี้เบอร์41ถึง45
ตั้งแต่เบอร์7ถึงเบอร์10นะครับ หรือว่า41ถึง
อีก
45นะครับ
จะมีน้ำตาล
นี่อันนี้พื้นน้ำตาลครับ หูสีน้ำเงิน แล้วก็จะมีรุ่นใหม่นะครับของ Adda
5TD 18ไอ้ 3TD 18
5TD 18นะครับ 3TD 18มีตั้งแต่เบอร์5ถึงเบอร์10เลยครับ ใส่
36ถึง45เหมือนกันครับมีดำ
ตั้งแต่เท้าเล็กยันเท้าใหญ่เลยเห็นไหมครับ สวยงามมากเลย ผลิตออกมา
แล้วก็จะมี 55R1
ใหม่เยอะเลย แล้วก็ 55R01 นะครับ
ตัวใครดีที่สุดเลย
เป็น รุ่นนี้เคยขาดไปอยู่พักหนึ่งครับ แล้วก็บริษัทก็ผลิตส่งมาแล้ว เริ่ม ก็เลยซื้อมาเติมเรื่อยๆครับ
เบอร์ 4
ขายดีมากช่วงนี้ หลังจากที่ได้ของมาก็เริ่มขาย แล้วก็ต้องเติมใหม่อีก อันนี้เป็นล็อตที่2ที่3นะครับ หลังจากได้ของมาแล้วก็มาเติมใหม่
มีสีครีม
สีครีมนะครับ อันนี้สีฟ้าสวยงาม อันนี้เป็นสีครีม สีครีมเทาๆอ่ะครับ สวยครับ เหมาะนะครับสำหรับคนเท้าเล็กๆ ตอนนี้มีเบอร์ใหม่เข้ามาแล้ว เมื่อก่อนมีแต่เบอร์ใหญ่ๆ ตอนนี้เบอร์เล็กมีเข้ามาแล้วนะครับ
ตอนนี้แอดจ้าตัวทู
อ๋อ
คู่ละ100
ตัวนี้คู่ละ100ครับ100กว่าบาท100กว่าบาท100กว่าบาทเท่านั้น อันนี้เป็นยางอย่างดีครับ
สวยครับตัวนี้
สวยงาม